15 เรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเอสคานอร์ เอสคานอร์นั้นเป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งกาจที่สุดอีกคนหนึ่งในเรื่อง nanatsu no taizai นะครับ ผู้ที่เป็นดั่งปีศาจร้ายในร่างของคุณลุง บาปแห่งสิงโต เขาคนนี้มีเรื่องหรือความลับอะไรเล็กๆน้อยๆให้เรารอฟังอยู่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปฟังกันครับ ข้อที่ 1 ตามตำนานของอาเธอร์ตัวละครที่มีชื่อว่าเอสคานอร์ เอสคานอร์เลอแกรนนั้น ถูกเลี้ยงดูมาด้วยยักษ์แล้วก็แม่มดนะครับ กล่าวกันว่าเขานั้นเป็นคนที่มีขนาดใหญ่มาก เอสคานอร์ในเรื่อง 7 บาปเองก็มีพื้นฐานจากเอสคานอร์เลอแกนว่ากันว่าตามตำนาน เขานั้นจะมีพลังมากขึ้นในช่วงตอนกลางวัน แล้วก็ค่อยๆ ลดลงเมื่อใกล้เวลาพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่ง 7 บาปก็ได้มีการใช้ตำนานตรงนี้ เข้ามาเพื่อประกอบ character ให้กับเอสคานอร์ให้เราได้เห็นด้วยเช่นกันครับข้อที่ 2 เอสคานอร์เกิดวันที่ 3 ธันวาคม เช่นเดียวกันกับอิริเอะโชอิจิจากเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเอง หรือแม้กระทั่งเป็นวันเดียวกันกับที่เมอร์ลินเกิด เพราะว่าเธอนั้นก็เกิดวันที่ 3 ธันวาอีกเช่นกันครับ แต่คนละปีกันแบบไกลโยชน์กันเลยนะ กรุ๊ปเลือดของเอสคานอร์นั้นมีกรุ๊ปเลือด AB ครับ เขานั้นเป็นสายพันธุ์มนุษย์ 100% อายุของเขามีอายุเพียงแค่ 40 ปีครับ แต่ว่าอายุ 40 ปีที่ดูเหมือนว่าหลาย ๆ เรื่องในอนิเมะนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะบึกพอตัวกันเลย ดูอย่างผู้เฒ่าเต่าสิครับ อายุก็ปาไปเป็น100 ปีแล้ว ยังออกไปม่อสาวๆ เบ่งกล้ามปล่อยพลังขึ้นเต่าได้อยู่เลยนะ ข้อที่ 3 ถ้าเทียบน้ำหนักตัวกันแล้วในกลุ่ม 7 บาปเอสคานอร์มีน้ำหนักตัวในร่างกล้ามอยู่ที่ 355 กิโลกรัมซึ่งน่าจะเป็นรองเพียงแค่ไดแอนหรือไดอาเน่เท่านั้น แต่เนื่องจากไดอาเน่นั้นไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเลย มันจึงทำให้เรารู้แหละว่าข้อมูลน้ำหนักของไดแอนนั้นเป็นความลับนะครับ แถมการที่ถ้าเกิดมีคนไปถามส่วนสูง รวมถึงน้ำหนักของไดแอนเธอนั้นจะโกรธมากกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับด้วยตัวที่ใหญ่ของเอสคานอร์มันจึงทำให้น้ำหนักของเขานั้นมากนั่นเองครับ แต่ก็นะพอกลายเป็นร่างลุงผอมนะครับหรือว่าร่างตอนกลางคืน พี่แกเนี่ยก็มีน้ำหนักเพียงแค่ 49 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ฟ้ากับเหวเลยนะเนี่ย 49 กิโลกรัมหนักน้อยกว่าผมอีกข้อที่ 4 กิจวัตรประจำวันของเอสคานอร์คือการงีบหลับและการเขียนบทกวีนั่นเองครับ แม้ว่าในตอนกลางวันเขานั้นจะเป็นร่างชายที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ทว่างานอดิเรกของเอสคานอร์นั้นกลับคือการเขียนบทกวีนั่นเองครับ โดยเฉพาะเมื่อได้เจอกับเมอร์ลิน เอสคานอร์มักจะเล่าบทกวีที่เขาได้แต่งนั้นให้กับเมอร์ลินฟังอยู่เสมอครับ รวมไปถึงการแอบงีบหลับบ้างอะนะ เรียกได้ว่าบางครั้งมันก็มีเพลียๆเนาะ เหมือนตอนบ่ายที่เราง่วงนอนเนี่ยครับ จริงๆแล้วในชีวิตจริง สิงโตที่เป็นสัตว์จริงๆเองนะครับก็ชอบนอนกลางวันกันพอตัวเลยนะครับข้อที่ 5 อาหารที่ชอบของเอสคานอร์เรื่องนี้นั้นจะแปลกสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยเอสคานอร์นั้นชอบจะกินเนื้อสัตว์เป็นอย่างมาก แต่ในตอนกลางคืนเอสคานอร์จะชอบกินผักครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราเห็นในตอนกลางวันเอสคานอร์นั้นอาจจะเป็นเพราะว่า เขาใช้พลังงานเยอะ และเขานั้นสามารถเผาผลาญพลังงานไปได้ไวมาก ด้วยร่างกายนั่นเองหรือการใช้พลังนะครับในการที่ร่างกายของเขาตัวใหญ่ถึงขนาดนั้น ดังนั้นมันก็ต้องใช้พลังมากกว่าครับซึ่งมันนั้นก็น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขานั้นจะต้องกินแหล่งโปรตีนรวมถึงคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเป็นจำนวนมากครับกลับกันในตอนกลางคืนร่างกายของเขาหดเล็กลง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขานั้นได้กินผักมากขึ้นในตอนกลางคืนครับแต่ถึงอย่างนั้นเองนะครับเอสคานอร์ก็ไม่สามารถกินพายเนื้อของเมลิโอดัสได้เลยนะครับลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดเอสคานอร์นั้นกินพายเนื้อ ซึ่งน่าจะเป็นของโปรดประเภทเนื้อของเขาเข้าไปอาหารของเมลิโอดัสนะครับมันทำให้เอสคานอร์คลั่งขนาดนี้ ถ้าคนอื่นจะเป็นขนาดไหนเหรอวะเนี่ยข้อที่ 8 ความฝันและความหวังของเอสคานอร์คือการได้เปิดร้านร่วมกับเมอร์ลินนั่นเองครับอย่างที่รู้กันครับว่าเอสคานอร์นั้นเป็นบาร์เทนเดอร์มือดีหรือมือชงมือดีนั่นเองนะครับให้แก่ร้านเหล้าบาร์ที่ในอนิเมะนั้นตอนแรกที่เราเจอกับเอสคานอร์เขานั้นก็ได้มีบาร์เหล้าอยู่ในซอกภูเขานะครับและความฝันของเขาก็คือการได้เปิดร้านร่วมกับเมอร์ลินนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่เลยคำว่าจิ้นไปนานแล้วนะครับสองคนนี้ ข้อที่ 9 อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเอสคานอร์นั้นมีอายุ 40 ปี ถ้าเกิดเทียบกับบุคคลปกติแล้วก็นับว่าค่อนข้างมีอายุแล้วนั่นเองครับแต่ว่าเขานั้นกลับเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม 7 บาปครับฟังไม่ผิดหรอกครับเขานั้นมีอายุน้อยที่สุดครับโดยขอไล่กันเลยนะครับว่าแต่ละคนมีอายุเท่าไหร่ เริ่มจากเมอร์ลิน เธอมีอายุมากกว่า 3,000 ปีครับเช่นเดียวกันกับเกาเทอร์และเมลิโอดัสที่น่าจะไล่ไล่เลี่ยๆกันนะครับในอายุราวๆ 3,000 กว่าปีเนี่ย 3,000 ปีขึ้นไปนะครับแต่เกาเทอร์นั้นมีอายุไม่เกิน 3,500 ปีครับส่วนบันนั้นเห็นเขาเป็นอย่างนี้แต่เขามีอายุอยู่ที่ประมาณ 1,114 ปีครับซึ่งอายุนั้นยังน้อยกว่าคิงอยู่เล็กน้อยครับเพราะว่าคิงราชาแห่งภูตของเรานั่นเองนะครับมีอายุอยู่ที่ 1,300 ปีบวกๆนั่นเอง ส่วนไดแอนนั้นน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับนั่นก็คือเธอมีอายุราวๆ 750 ปีครับซึ่งเมื่อเราลองเทียบสเกลของเอสคานอร์แล้วนับว่าอายุของเอสคานอร์เนี่ยดูเป็นผู้เป็นคนที่สุดอะนะ 10 ตอนกลางคืนของเอสคานอร์นะครับเขามีค่าพลังที่น้อยมาก อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนกลางวันเนี่ยในร่าง The One หรือร่างอะไรต่างๆ ตอนเที่ยงตรงเนี่ยเขาจะมีพลังมากที่สุดนะครับแต่ทว่ามันกลับกับตาลปัตรกันในตอนกลางคืนนั่นเองครับเพราะว่าเขานั้นมีค่าพลังน้อยมาก ไม่เพียงแต่ต่ำกว่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปนะครับแต่ค่าพลังของเขานั้นต่ำกว่าฮอกซะด้วยซ้ำซึ่งพลังของฮอกที่เราเคยรู้กันมานั่นก็คือฮอกนั้นมีพลังอยู่ที่ 30 ครับโดยที่เอสคานอร์ในตอนกลางคืนนะครับมีค่าพลังอยู่เพียงแค่ 15 เท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าพลังการโจมตีพลังการทำอะไรเนี่ยไม่มีเลยจริงๆนะฮะ 11 เอสคานอร์ไม่ชอบออกไปข้างนอกในตอนกลางวันครับเพราะว่าบุคลิกของเขานั้นชอบจะเปลี่ยนไปนั่นเองครับด้วยการที่เอสคานอร์ในร่างกลางวันของเขานั้นนะครับมีลักษณะเย่อหยิ่งและหยิ่งยโสมันจึงทำให้เขานั้นไม่ชอบออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขานั้นก็ไม่ชอบความเย่อหยิ่งยโสของตัวเองสักเท่าไหร่ถ้าไม่มีเรื่องจำเป็นอะไรออกไปนะครับเขาก็แทบจะไม่ออกไปเลยหรือว่าถ้าไม่มีคนไหว้วานเนี่ยเขาก็จะไม่ออกไปไหนครับ ดังนั้นเราจึงเห็นเอสคานอร์อยู่ที่บาร์บ่อยๆนั่นเองครับแต่ก็นะทั้งนี้ทั้งนั้นเองพี่แกก็กลับสู้กันเกือบทุกศึกกันเลยทีเดียวแถมแต่ละศึกที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นตอนกลางวันกันซะส่วนมากด้วยนะไม่รู้ว่าพลังของแกเนี่ยดึงดูดศัตรูเข้าไปหรือว่าพี่แกบังเอิญเจอเกือบทุกศึกกันเลยนะฮะข้อที่ 12 ขวานของเอสคานอร์นั้นมีชื่อว่าริต้าครับซึ่งริต้านี่เองนะครับเป็นหญิงสาวที่ได้รับความรักความห่วงใยจากดวงอาทิตย์ครับและลักษณะขวานของเอสคานอร์หรือริต้านั่นเองน้ำหนักของมันนะครับหนักอย่างไม่น่าเชื่อแต่น้ำหนักส่วนใหญ่แล้วนะครับกลับเทไปทางด้านส่วนหัวของขวานนะครับหรือบริเวณที่มีคมมันจึงทำให้ตรงนี้นั้นกลายเป็นจุดอ่อนของผู้ที่ใช้ขวานริต้าแห่งนี้นะครับเพราะว่าหัวของขวานนั้นมีน้ำหนักมากจนเกินไปแต่ทว่ากลับกันเอสคานอร์กลับสามารถถือมันได้โดยใช้เพียงแค่มือเดียวและกวัดแกว่งมันไปได้โดยที่แม้แต่กาลันหนึ่งในบัญญัติ10ประการบัญญัติแห่งความจริงเขานั้นก็ไม่สามารถยกขวานนี้ขึ้นมาได้ด้วยน้ำหนักของมันนั่นเองครับ 13 แม้ว่าตามเนื้อเรื่องแล้วเอสคานอร์นั้นเขาจะถูกพ่อแม่ของตนไล่ฆ่าจนถูกขับออกมาจากเมืองแต่ในใจลึกๆแล้วถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจมากแค่ไหนแต่เขาก็ยังคิดถึงครอบครัวของตัวเองอยู่นั่นเองครับ 14 ในบรรดาการต่อสู้หลักๆของเอสคานอร์ราวๆ11 ครั้งเท่าที่นับได้เอสคานอร์ไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียวมีแต่เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นที่ไม่สามารถสรุปผลการต่อสู้ได้นับว่าเขานั้นชนะทั้งหมด9ครั้งและไม่ทราบผลที่แน่ชัด2ครั้งรวมถึงแพ้0ครั้งครับ 15 ถ้าเทียบความสูงของเอสคานอร์ต่อเมลิโอดัสความสูงของเอสคานอร์เทียบเท่ากับเมลิโอดัส2คนยืนต่อกันหรือถ้าเทียบกับฮอกแล้วก็เท่ากับฮอกเรียงต่อกัน3ตัวครึ่งนั่นเองครับโดยส่วนสูงของเอสคานอร์มีส่วนสูง320เซนติเมตรครับและนี่ก็คือเรื่องของเอสคานอร์ที่เพื่อนๆนั้นอาจจะไม่เคยรู้นะครับก่อนปิดคลิปอยากจะถามเพื่อนๆนะครับว่าตัวหน้าเพื่อนๆอยากจะให้เราทำอะไรระหว่างบันและคิงครับยังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันมาไว้ได้เลยนะครับเราพร้อมเสิร์ฟข้อมูลให้กับเพื่อนๆเอาละครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับ
クルーエルサン。